สวัสดี สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ องค์นี้ก็เป็นบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ ก็ มีความสวยงามในตัวองค์นี้ รู้สึก ล่ำสันใหญ่ น่าจะเป็นพิมพ์ของวัดระฆังแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับ องค์ล่ำสันใหญ่บึก เดี๋ยว จะให้ดู รายละเอียดนะครับ ลักษณะของบางขุนพรหม มีคาบกุบางๆก็เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังก่อนนะครับ พระองค์นี้เป็น สมเด็จกุใหม่ วัดใหม่อมตะรส เปิดกุปีสองพันห้าร้อย เออวิธีการดูของผมก็เนี่ยครับตัดดูการตัดขอบตัดอะไร เนี่ยมันจะเป็นรอยๆรอยๆแล้วก็ รอยตัด ตัดข้างไหนก่อนล่ะเนี่ย ก็คงจะตัดข้างนี้ก่อน คนนี้คนนี้ แล้วแต่คนตัดเขาจะตัดข้างนี้ก่อน แล้วก็มาตัดข้างนี้ ตัดข้างนี้เสร็จมันตัดข้างนี้แล้วปลายมันจะมาห้อยตรงนี้ แล้วมันตัดข้างนี้ปลายมาห้อยข้างนี้ นี่มันมีดดึงออกมาดึงเนื้อพระออกมา แล้วการตัดเนี่ย เราจะต้องตัดเพลๆมานะเฉพาะอันบนนะ ตัดด้านบนเนี่ยตัดเพลๆมาข้างหลังเนี่ย แต่อันนี้เขาก็ตัดปกติธรรมดา ตัดไม่เพล ตัดไม่เพลตัดปกติธรรมดาตามด้านแต่ด้านบนนี้ตัดเพลเข้า เจดีย์ ตรงนี้ช่องว่างตรงนี้ก็จะห่างกว่าช่องว่างแถบนี้ แถบนี้แคบกว่าแถบนี้ใหญ่กว่า ประตูสมเข้า ก็คงจะ ตั้งเหมือนเดิมนะครับตั้งอีก มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อยประตูเข้า แต่ตรงนี้มาชี้ตรงคาบกรุพอดีมั้งเนี่ย เนี่ยกรุอยู่ตรงนี้พอดี โอ้ โอ้พวกกุพวกนี้ มาทับตาจนหมดแล้วมาทับตาสีม่วง ตาสีม่วงทับตามันงอกมาทับหมด ทับบ้างไม่ทับบ้างเป็นบางจุดจุดไหนทับก็กราก็จะจมหายไปอยู่คาบกุทับไป เป็นบางจุด แล้วแต่ตรงไหนปูนงอก มีการยุบย่นอะไรดีนะครับเนี่ย พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยยุบแยกแตกย่นเนี่ยต้องมีต้องมีทุกองค์ ไม่มากก็น้อย ดูข้างๆเนี่ยเป็นร่อยๆร่อยๆร่อยๆไปหมดเนี่ย แล้วงอกปูนเขาก็งอกเข้ามาแทนเนี่ยงอกงอกเข้ามาแหลมๆเนี่ยเป็นฟันเลื่อยไปเลยนะเนี่ย ดูแอนงอ บิดงอเนี่ยพระพวกนี้ เจอความร้อนเข้าไปความชื้นบ้างความร้อนบ้างอะไรก็แล้วแต่ น้ำผึ้งน้ำอ้อยก็ออกไหลออกมาผสมผสานกับขี้ดินขี้ปูนขี้ทรายอะไรกันแล้วแต่ เป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้ ถ้าเป็นตราสีม่วงนี่ก็เป็นพระภาคกลาง พระภาคเหนือก็ในอีกสีสีน้ำเงิน นั่น พลเอกภาสเอาขึ้นไปทางภาคเหนือก็เยอะ เนี่ยเป็นพิมพ์ที่สวยงามซุ้มใหญ่มากเลยผมชอบเนี่ยพระชุดพระองค์พระองค์องค์นี้ ซุ้มเนี่ยโอ้โหใหญ่กว้างมากเลยผมชอบ เนี่ยกว้างบึงนะ ซุ้มหนา กว้าง พิมพ์ใหญ่ที่สวยนะพระสุพระองค์นี้ก็ นี่รอยปัดแปลงเนี่ยนะมีรอยปัดแปลงแปลงแปลงปัดแปลงปัดทองปัด รอยแปลงปัดทองปัด ปัดตอน ตอนสำรอกแม่พิมพ์ลงมาแล้วก็ทำความสะอาดไอ้ขี้ดินขี้ปูนมันติดติดติดอยู่เขาก็ขี้ปูนแล้วขี้แบบแม่พิมพ์ ติดอยู่เขาก็ปัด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  สวยนะครับว่าองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดบัตรอยู่บางขุนพรหม เข้าบรรจุกุ เปิดกุปีสองพันห้าร้อยพลเอกประภาสก็เปิดเป็นเป็นประธานเปิด ผมเกิดไม่ทันนะตอนเปิดกู สวยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห จนเปิดกุนี่ พ่อผมทันแต่ตัวผมมันไม่ทันนะ พ่อเล่าให้ฟัง พ่อกับหลวงปู่นาควัดระฆังนี่เขา เป็นลูกศิษย์ลูกหากันด้วย เขาก็ไปมาหาสู่ก็ วัดระฆังก็บางขุนพรหมนี่ก็ เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันอยู่แล้ว วัดตรงวัด สามวัดต้องเป็นพี่น้องคล้ายๆยังเป็นพี่น้องอะไรวัด วัดวัดระฆังก่อนแล้วมาบางขุนพรหมแล้วก็ไปวัดเกต เกตโยวัดวัดเกตวัดเกตโยเขาก็มีเนื้อเขาอีกเนื้อเขาก็คนละแบบแบบนี้นะ คนละแบบ วัดระฆังเขาก็แบบ แต่ว่าผสมมวลสารนี่เหมือนเหมือนกันนะมีมากมีน้อยนั่นเอง อันนี้บางขุนพรหมนี่จะแก่ปูน แก่ปูนเปลือกหอยหน่อย แต่เม็ดเม็ดข้างในเม็ดเนื้อข้างในนี่นะ ส่องกล้องเข้าไปเนี่ยเป็นเม็ดเม็ด เม็ดขาวขาวเม็ดเล็กๆเหมือนไข่กบไข่เขียดอยู่ข้างใน เยอะมากเลยบางขุนพรหมเนี่ย เนี่ยการดูพระนะต้องดูถึงข้างในดูตรงเม็ดขาวๆ เนี่ยเม็ดขาวๆแล้วก็มีการงอกออกมาด้วย งอกในด้วยงอกนอกด้วย เม็ดเม็ดเยอะแยะมันเม็ดเล็กๆแต่ว่าเม็ดมวลสารเนี่ยของบางขุนพรหมเนี่ย จะ ค่อนข้างละเอียด ต้องส่องกล้องถึงจะเห็น มวลสารเยอะเหมือนกัน แต่ว่า เม็ดขาวๆเม็ดเม็ดพวกผงพุทธคุณดินสอพองที่ท่านเขียนแล้วก็เอามาตำผสมลงไปเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆขาวๆยิบเลยอยู่ข้างใน เป็นเม็ดขาวขุ่น ขาวขุ่นขาวนวลๆแล้วก็มีการงอกออกมาด้วยนะ มีการงอกอยู่ข้างในด้วย จะเป็น ผงพุทธคุณหรือว่าเป็นปูนเปลือกหอยเป็นเม็ดก็ไม่รู้นะ โอ้โหแต่ว่าเยอะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย เป็นคล้ายๆแบบนี้เลยเนี่ย เป็นคล้ายๆเนี่ยเยอะเป็นเม็ดเม็ดแต่ฝังอยู่ข้างใน ที่เรามองไม่เห็นมวลสงมวลสารอะไรเนี่ยเพราะว่าคราบโกะคราบอะไรน้ำปูนอะไรเนี่ยออกมาเคลือบทับมองไม่เห็นหรอกพวก มวลสารนะ ทั้งวัดระฆังทั้ง เนี่ยวัดบางขุนพงขุนเพิ่มอะไรเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นหรอกมวลสาร มวลสารท่านเล็กอยู่แล้วด้วยแล้วก็ปูนส่วนมากยังงอกออกมาปิดหมดนะมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ นอกจากให้กล้องขยาย ขยายสูงนะถึงจะเห็น องค์นี้รอยปัดทั้งองค์ ปัดนะดูโอ้โหปัดมาถึงข้างบน ปัดมาถึงข้างบน ส่วนที่ลึกลงไปเลยนะเนี่ย เนี่ยแปรงปัดทองเนี่ย แปรงปัดทองเขาปัดมาถึงข้างบนองค์เออเชียวตรงที่นูนก็โดนด้วยเนี่ยพระองค์เนี่ย โอ้โหเราก็ปัดนะดู โอ้โหดูเนื้อหา ดูขยายเนื้อดูกรุดิครับเนี่ย การงอกของปูน นี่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 พวกคราบกรุคราบคราบอะไรนี่การงอกของปูนออก อันนี้ก็เป็น เป็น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 คล้ายว่าปูนงอกมาใหม่เป็นคล้ายๆตะกันปูนตะกันอะไรพวกนี้ แต่ว่าของงอกเก่างอกเก่าก็เป็นพวกเนี้ยพวกเหลืองเหลืองน้ำตาลน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย ดำดำเข้มเข้มเลย นี่นี่นี่กรุนั่นพวกกรุพวกนี้แล้วก็เลยกลายเป็นกรุเป็นเม็ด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  แล้วก็จะมี เนี่ยหนังกระเบนเนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็หนังกระเบน มันเกี่ยวกับการงอกของปูนทั้งนั้นเลย อย่างอื่นนี่ไม่มีปนเลย เนี่ยเป็นเองตามธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้โหโอ้โห ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ฝังจิตฝังใจเลยดู สวยงาม เนี่ยหาพระต้องให้หาพระให้ได้อย่างนี้นะครับ มันยังมีความสวยงามแล้วก็ ความแท้ นี่คือแท้ เนื้อเป็นจำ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 มีแคนท้องแคนซ้ายเนี่ย แคนซ้ายก็ไอ้ เนี่ยนี่ถ้าเท่าเป็นถ้าเป็นพระใช้นะตรงเนี้ย ไอ้ข้างส่วนหน้าอกหน้าอกเนี่ยจะเป็นมันเพราะว่า โดนมือสัมผัสหน่อยหรือว่าไอ ขี้เหงื่อขี้ไคลหรือว่าเหงื่อเราเนี่ย ถึงเลี่ยมแล้วก็มันจะขึ้นเป็นมันแผลบเลยนะ ขึ้นเนี่ยเนี่ยแคนไซต์เนี่ยเป็นส่วนที่แข็งที่สุด ก็เดี๋ยวผมก็จะให้ ให้ดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ อ่าแคนไซต์ปูนเปลือกหอยนะ เนี่ยแคนไซต์เนี่ย แคนไซต์เนี่ย เนื้อเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยพวกแคนไซต์นี่อันนี้หอยเป็นเป็นพันปีแล้ว เอาไปที่ตรงไหนวะเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยพวกเนี้ยแข็งส่วนที่แข็งที่สุดนะเนี่ยอยู่ข้างบนเปลือกหอยเนี่ยนะ เนี่ยแคนไซต์ แต่ว่าอันนี้เป็นพันปีมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เลยความ แกร่งมันเนื้อเดียวกันหมดเลยเนี่ย ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็น สมเด็จของเราร้อยกว่าปี มันก็ มันก็ไม่ไม่เก่าเท่านี้แล้วอันนี้มันจะแกร่งกว่าเยอะอันนี้ผมอันนี้อันนี้ผมอันนี้เปลือกหอยนะที่ผมมาให้ดูเนี่ย เนี่ยเปลือกหอยเนี่ยก็จะมีสีเหลืองมั่งสีขาวสีอ่อนสีแก่เนื้อเป็นจ้ำๆอะไรพวกนี้ นี่แล้วก็เนื้อปูนเนื้อ เนื้อเนื้อปูนเนี่ย เนื้อปูนเปลือกหอย ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อปูนเนี่ย เนื้อปูนเนื้อปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยเขาจะมีเป็นชั้นชั้นอยู่เป็นชั้นเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าเป็นชั้นชั้นยังไง เนี่ยอย่างนี้ อ่าตรงนี้ ตรงเนี้ยที่เป็นปูนนิ่มนะเอานิ้วขูดก็ออกนะ ตรงนี้แข็งเนี่ย อันที่สองนี่แข็งอันที่สาม อันที่สามก็นิ่ม อันที่สี่ แข็งเนี่ยเป็นชั้นๆสลับกันไปอย่างเงี้ย เนี่ยยันโอ้โหแล้วขี้ชั้นนะครับเนี่ย แล้วรูโพรงเพลิงอะไรเนี่ยมีหมด มันเป็นเป็นแบบนี้นะครับ อ่าดูเนี่ยเนี่ยขีดชั้นขีดชั้นนะครับเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยชั้นน้องหอยนี่หอยนะครับเนี่ยปูนเปลือกหอย แต่ว่าอายุคงเยอะ เนี่ยมันรู้กี่ชั้นกี่ชั้นหนาเปิ๊กขนาดนี้ก็โอ้โหเนี่ยเนี่ยหนาขนาดนี้ก็คงว่า กี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย เนี่ยผิวพรรณพระเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ คล้ายๆนะครับวันนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่าเออเนี่ยทำมาจากปูนเปลือกหอย พระสมเด็จเนี่ย สมเด็จนี่เขาเรียกบางคนเขาก็ อย่างผมเนี่ยเขาเรียกถ้าเป็นสมเด็จพระจันโตผมก็ต้องเรียกเป็นพระสมเด็จ ถ้าเป็นเกจิเนี่ยบางคนก็เรียกเนื้อผงธรรมดา บางคนเขาก็เรียกเนื้อผงกลายเป็นเป็นเรียกเป็นสมเด็จสมเด็จอะไรผมก็ไม่รู้กัน แต่ผมเรียก พระที่เป็นสังฆรงคราชอะไรที่เขาเขาจะมียศถาบรรดาศักดิ์เขาอยู่อะเราต้องเรียกไปตามนั้นนะ วันนี้ก็ จะจะสรุปได้ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วันนี้ใช้เวลาเยอะ องค์นี้ใช้เวลาเยอะเออเป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหม เปิดกุ เมื่อปีสองพันห้าร้อยบรรจุกุที่เจดีย์ใหญ่ บางขุนพรหมข้างหลังปั๊มตายางไว้ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยงามนะครับองค์นี้ สวยล่ำเบิก อ่าก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อคราวหน้าจะได้ หา องค์ใหม่มาให้ชมกันอีก ถ้าใครพบผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ข้างหน้าได้เลยนะครับ ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ